สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เกรซมีเวลาว่างจะมาเปิดไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเหตุผลที่ทำให้คนรักหรือทวินเฟลมของคุณตกหลุมรักคุณ วันนี้เราก็จะมีไพ่สามกองมาให้เลือกนะคะ ให้ทุกคนทำสมาธิทำจิตให้ว่าง เลือกกองไพ่ที่ถูกใจมากที่สุด หรือใครถูกใจไพ่กองอื่นนะคะ ก็สามารถเลือกฟังได้เลยนะคะ หากพลังงานของเราตรงกัน หรือสิ่งไหนที่มันตรงกับคุณ ตรงกับความสัมพันธ์ของคุณ ให้ช่วยคอมเมนต์ claim it หรือไม่ก็รับคำทำนายในคอมเมนต์ให้เกรซด้วยนะคะ หากคลิปโดนตัดไปเพื่อนๆสามารถเปิดโปรไฟล์เกรซหน้า TikTok แล้วก็ดูคลิปอื่นจนจบได้นะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะดูคลิปเต็มก็ไปดูได้บน YouTube Grace Journey นะคะ กับหัวข้อเดียวกันนี้เลย อ่ะ แล้วก็มีไพ่สามกองมาให้เลือกทุกคนหลับตาทำสมาธิเลือกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ของคุณคือ The High Priestess สิ่งที่ทำให้คนรักหรือทวินเฟลมของคุณตกหลุมรักคุณนะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาตกหลุมรักคุณ เพราะว่าบุคลิกของคุณ ความสุขุม ความสงบ ความมีสัญชาตญาณที่แม่นยำนะคะ การแก้ไขปัญหาด้วยปัญญาของคุณ การพูด มารยาท ลักษณะกิริยาท่าทางของคุณอ่ะอาจจะทำอะไรดูเชื่องช้า แต่แฝงไปด้วยความสง่างาม และมีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรช้า ยืดยาด เอื่อยเฉอย หรือว่าขี้เกียจอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่มีสมองไว กิริยาคุณเหมือนผู้หญิงผู้สูงศักดิ์นะคะ แต่ไม่ใช่แฝงด้วยความเย่อหยิ่ง แต่มันเป็นกิริยาที่หน่วยนาฏมีเสน่ห์ <laughs> ลองจินตนาการตามดูนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุดก็คือสมองและสติปัญญาของเธอ เธอเดินชนปัญหาอย่างมีคลาส เธอไม่ตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ ไม่โวยวาย เธอมีสมองที่เฉียบคม คำพูดของเธอนิ่งมั่นคง สง่างาม มีมารยาท และให้เกียรติผู้อื่น เหมือนครูนะคะ คำพูดของเธอเต็มไปด้วยแง่คิดและคำสอน วาจามีความศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบทเจ้ากลอน และมีความเป็นตัวของตัวเอง เขามองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งพิเศษ ในการที่เธอไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับสิ่งของภายนอก จินตนาการตามนะคะ เธอไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวหรือมีเครื่องประดับที่หรูหรา แต่เธอดูแพงและดูมีค่าในสายตาของเขา เธอเลือกสิ่งที่จำเป็นและเหมาะกับเธออย่างลงตัวและมีสไตล์ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ เธอมีความเป็นผู้ใหญ่ ความละมุน จิตวิญญาณที่เก่าแก่หรือโอโซ ความวุ่นวายและปัญหาทำอะไรเธอไม่ได้ ดี เอ็ม ของคุณนะคะ หรือคนรักหรือ ทวินเฟลม ของคุณน่ะ คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านอะไรที่เลวร้ายมาก่อนในชีวิตวัยเด็ก หรือวัยโตของเขา เขาผ่านสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายมาอย่างโชกโชน และการอยู่กับเธอทำให้รู้สึกปลอดภัย อบอุ่น เขารู้สึกเคารพและบูชาเธอ ความรู้สึกที่รีแลกซ์ผ่อนคลายเมื่อได้อยู่กับเธอ เหมือนหลงไปอยู่อีกโลกหนึ่ง เหมือนกับว่าเราไปสปา <laughs> ความรู้สึกประมาณนั้นนะคะ การที่ทำให้เขาสงบ จิตใจของเขาสงบได้เมื่ออยู่ใกล้ๆเธอ ปัญหาทุกอย่างของเขาดูเล็กลงไปทันที และทุกอย่างดูง่ายไปหมด ค่ะ แล้วเรามาดูกันสำหรับกองไพ่กองที่หนึ่ง ดี เอ็ม ของคุณ คนรักหรือทวินเฟลมของคุณ คนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนและชอบทำอะไรเป็นพิเศษนะคะ อาชีพของเขาก็คือคุณครู เป็น teacher นะคะ เป็นคนสอน เป็นโค้ช เทรนเนอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้กับคนอื่นนะคะ Architecture ก็คืออาจจะเป็นสถาปนิกนะคะ หรือทำอะไรเกี่ยวกับการออกแบบ อะไรแบบนี้ ออกแบบภายนอกภายในแล้วแต่การตกแต่งอะไรเงี้ย มาจากประเทศไหนก็มีประเทศอเมริกา ประเทศออสเตรเลีย แคนาดา ราศีหรือธาตุของเขานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ราศีพฤษภ ราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุน คนที่เกิดมิถุนายนนะคะ สิ่งที่เขาชอบเป็นพิเศษเลยก็คือการดื่มกาแฟ เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาเลยก็คือเลขสิบ หนึ่ง หรือศูนย์นะคะ อายุของเขาอาจจะแก่กว่าคุณ หรืออ่อนกว่าคุณเป็นสิบปีเลยทีเดียว ลองดูกันนะคะว่าคนนั้นตรงกับคนที่คุณมีความสนใจอยู่ด้วยหรือเปล่า หากตรงและถูกใจยังไง ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้เกรซด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หากคุณเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่ของคุณคือ The Lover กับหัวข้อที่พูดถึงวันนี้ก็คือ เหตุผลที่ทำให้คนรักหรือ Twin Flames ของคุณตกหลุมรักคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะคะ กับคนที่ได้ไพ่ The Lovers หรือไพ่กองที่สองเนี่ย เขาตกหลุมรักคุณเพราะคุณมีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ คุณสดใสร่าเริงนะคะ กล้าพูดและเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆ ขี้เล่น ขี้อ้อน เป็นเด็กและผู้ใหญ่ในคนคนเดียวกัน เวลาเล่นก็คือเล่น เวลาที่เอาจริงเอาจัง คุณก็ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ง่ายๆได้เหมือนกัน เขาชอบที่คุณเป็นคนกล้าแสดงออก และมีเรื่องให้เขาขำท้องแข็งอยู่ตลอดเวลา คุณกล้าแสดงความคิดเห็น ความที่เป็น คุณมี mastermind เป็น boss bitch ก็คือเป็นผู้นำ เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้านะคะ ที่ขยันดูแลตัวเองได้ เก่ง พูดตรงไปตรงมา และนิสัยที่ชอบสั่งการและแอบ control นิดๆของคุณ มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับเขามาก คือเขาคิดว่าคนนี้แหละเอาเขาอยู่แน่นอนนะคะ นิสัยเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ หรือเชื่อไม่ได้ หรือเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด เพราะเวลาที่คุณพูดและคุณทำจริง ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความที่ไม่คลิงกี้ ไม่ติดกับเขามากเกินไปนะคะ ไม่ขี้หึง ไม่หาเรื่องทะเลาะ ไม่ยึดติด เธอมีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ เขาชอบมากที่คุณไม่ตัวติดกับเขาตลอดเวลา และมันยังมีช่องว่างให้คุณนึกถึงกันและกัน หรือคิดถึงกันมากขึ้น ช่องว่างเนี้ยมันสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปทำอะไรที่ตัวเองรักนะคะ เธอมีความมั่นใจ แต่ความมั่นใจของเธอก็ไม่ใช่การที่ว่าเธอทำให้คนอื่นดูตัวเล็กลง เธอไม่ข่ม และเธอก็ยังชื่นชมในความสามารถและความสำเร็จของผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะมีแค่คนที่มั่นใจจริงๆทำได้นะคะ เขาเห็นเธอเป็นนักสังคมเข้ากับคนได้ทุกระดับ แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะตัดเป็น อย่างเช่น เธอรู้ว่าอะไรที่มัน toxic กับชีวิตของเธอ หรือความสัมพันธ์ของเธอ เธอก็จะตัดมันในทันที แบบไม่แคร์เลยนะคะ และมีผู้คนมากมายอยากจะเป็นแบบเธอ และเห็นเธอเป็นต้นแบบ กองไพ่กองที่สองนะคะ คนคนนี้ของคุณเขาผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตของเขา แล้วทำไมมันถึงทำให้คุณกับเขาดึงดูดซึ่งกันและกัน คนคนนี้เขาอาจจะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกันกับคุณนะคะ และรู้สึกเหมือนว่าเขาได้เจอคู่หูและคู่รักพร้อมๆกัน เขารู้สึกภูมิใจที่มีคุณ เขาอยากร่วมงานและลงทุนทำธุรกิจกับคุณ เขามีความมั่นใจในตัวคุณ เพราะคุณไม่เหมือนใคร ความรู้สึกที่ว่าเหมือนเขาและคุณจะสามารถฝ่าฟันและร่วมสร้างเคียงข้างกันได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีชีวิตชีวา คนคนนี้ขยันทำงานนะคะ คนรักของคุณคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนประเทศอะไรและชอบอะไรเป็นพิเศษ มีอะไรที่เกี่ยวกับเขาบ้าง เรามาดูกันนะคะ อาชีพของเขาอาจจะเป็นนักแสดง หรือเป็นนายแบบนางแบบ เป็นนักแสดงก็ได้ เป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นศิลปิน แล้วก็เขารักในเสียงเพลงค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรี แล้วก็ร้องเพลง เต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สไตล์เพลงที่เขาชอบก็คือเพลงละติน เพลงแจ๊สนะคะ เรามาดูราศีของเขากันค่ะ ก็จะมีราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมถุนนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ สิ่งที่เขาชอบ เขาชอบไปเที่ยวน้ำตกค่ะ หรือว่าอยู่ใกล้ๆน้ำ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ เลขสี่ เลขสอง เขาชอบดูหนังมากเลยแหละ <laughs> แล้วก็ Netflix อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปดูที่โรงหนังนะ เขารักสัตว์นะคะ คนคนนี้อาจจะมีรอยสัก หรือชอบผู้หญิงที่มีรอยสักก็ได้ อ่า คนคนนี้มาจากประเทศไหน คนคนนี้มาจากประเทศไหนนะคะ ก็คือประเทศไทย ประเทศเกาหลีนะคะ หากคลิปนี้ถูกใจหรือตรงกับใครอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายหรือ claim it ในคอมเมนต์ให้เกรซด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่ที่เพื่อนได้ก็คือ The Empress กับหัวข้อที่ว่าเหตุผลที่ทำให้คนรักหรือ Twin Flames ของคุณตกหลุมรักคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ The Empress เหตุผลที่เขาตกหลุมรักคุณนะคะ ก็เพราะความหวานค่ะ การที่มีหัวใจที่เป็นแม่นะคะ การที่คุณดูแลคนอื่น กิริยาที่อ่อนโยน เมตตา เผื่อแผ่ คุณดูแลตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างดี ความรักของคุณเป็นรักแท้ที่ไร้เงื่อนไข คุณเป็นมิตรกับทุกคน คุณจัดการสิ่งที่ต้องรับผิดชอบได้อย่างดี คุณมีเสน่ห์ คำพูดที่อ่อนโยน น่าฟัง และเมตตานะคะ ทุกคนชอบเข้าหาคุณเพื่อขอคำปรึกษา แนะนำ คุณเป็นที่พึ่งทางใจ และคุณก็ทำอาหารเก่ง คุณสามารถทำอาหารเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน <laughs> ได้ในครั้งเดียวนะคะ คุณมีใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญ เป็นผู้ให้ และครอบครัวมาที่หนึ่งเสมอสำหรับคุณ คุณไม่อายที่จะบอกรักหรือแสดงความรักและเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง คุณเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์และความสมดุล คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ และมีอารมณ์ที่มั่นคง คุณเป็นเหมือนดังต้นไม้ใหญ่ที่คอยเผื่อแผ่ร่มเงาให้กับผู้อื่นนะคะ กองไพ่กองที่สามนะคะ คนคนนี้ของคุณ เขาเป็นใครและอะไรที่ดึงดูดคุณกับเขาให้มาเจอกัน หรือสิ่งที่ทำให้เขาสนใจในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง มองหาอนาคต เขามองเห็นอนาคตและครอบครัวที่มีความสุข เมื่อมีคุณอยู่ตรงนั้น เขามองเห็นบ้านที่เต็มไปด้วยลูกหลาน ความมั่งคั่งและมั่นคงทางอารมณ์ ความอิ่มเอมและสุขใจ และเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะราศีการงานนิสัยความชอบส่วนตัวของเขาอะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ อาชีพของเขาอาจจะเป็นวิศวกร เป็นคุณหมอ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นยูทูบเบอร์ หรือทำงานทางสื่อออนไลน์อะไรแบบเนี้ย ราศีของเขานะคะ ก็เป็นราศีเมษ ราศีกัน ราศีพฤษภ เป็นชาวธาตุลม ธาตุไฟ อาจจะเป็นคนราศีมังกร ราศีกุม ราศีพิจิก ราศีสิงห์ หรือเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับเขาก็คือเลขหก เลขเจ็ด อาจจะมีอายุที่อ่อนกว่าคุณ เขามาจากประเทศไหน หรือทวีปไหนนะคะ ก็คือ tropical ก็คือประเทศที่มีอากาศร้อนติดทะเลนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทวีปยุโรปนะคะ แล้วก็อียิปต์หรือ Middle East นะคะ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วกับไพ่กองที่สามนะคะ หากเพื่อนคิดว่าพลังงานของไพ่ใบนี้ตรงกับคุณ ช่วยฝากคอมเมนต์ รับคำทำนายในช่องคอมเมนต์นะคะ และหากถูกใจฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Grace Journey ใครอยากดูคลิปเต็มสามารถดูได้ที่ช่อง YouTube นะคะ Grace Journey ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ